ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอื้อยปิยดานะคะ
สวัสดีค่ะ
เราจะมาติดตามนะคะ ผลลัพธ์ที่คุณเอื้อยซื้อผลิตภัณฑ์ KO ให้คุณแม่รับประทานนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ของคุณเอื้อยนะคะ ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดตีบที่สมองนะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณเอื้อยลองเล่าประสบการณ์นะคะ ว่าหลังจากที่คุณแม่ก่อนที่จะรับประทาน KO เนี่ย คุณแม่มีอาการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็คือก่อนหน้านี้คือคุณแม่มีอาการป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะก็ประมาณ2ปีแล้วค่ะแล้วก็ตอนที่ก่อนเริ่มทานนะคะคือมีภาวะความดันค่อนข้างสูงก็คือวัดได้ประมาณ130ถึง140ค่ะแล้วก็พอหลังจากที่เราแบบเริ่มปรับมาทานตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือความดันค่อยๆลดลงเหลือประมาณ90ถึง100
คือใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเริ่มทานตัว KO จริงๆเนี่ยก็คืออยู่ในระยะประมาณ 2-3 เดือน
ค่าความดันของคุณแม่คุณเอื้อยก็คือลดลงมาอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของการที่เป็นเส้นเลือดตีบเนี่ย โดยปกติคนกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการชานะคะ มือแขนขาอ่อนแรงนะคะ
ค่ะ
ก็คือกึ่งที่จะเป็นอัมพฤกษ์นะคะ แต่ในส่วนของคุณแม่เองเนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากรับประทาน KO ไป 3 เดือนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่ทานไปก็คือเหมือนกับตอนนี้ก่อนหน้าที่ทานก่อนนะคะคือจะ ผิวพรรณเนี่ยค่อนข้างคล้ำนิดนึงเพราะว่าระบบเลือดด้านในน่าจะไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็แต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยคือหน้าตาผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็หน้าตาสดใสขึ้นเดิมเนี่ยเหมือนกับยังยกแขนหรือว่าขยับขาข้างแต่ละข้างเนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็หลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยก็คือสามารถยกแขนได้สูงขึ้นแล้วก็ขยับแขนแล้วก็ขยับขาได้บางส่วน
ปัจจุบันนะคะ คุณเอื้อยเองยังให้คุณแม่รับประทานยาคุณหมออยู่ด้วยไหมคะ
อ๋อถ้าเป็นยาของคุณหมอค่ะคือตอนนี้ จะบอกว่าได้หยุดยาที่เป็นแผนปัจจุบันทั้งหมดแล้วแล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ของที่ดีเน็ตเวิร์ก 100% เลย
อ๋อค่ะ
ค่ะแนะนำนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบหลอดเลือดแล้วก็เกี่ยวกับระบบ ประสาทนะคะก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ KO นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆนะคะหลายๆท่านอาจจะมองหาว่า มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติตัวไหนที่จะมาช่วยบำบัดนะคะก็คือตัวนี้แนะนำ KO เลยค่ะอันนี้เป็นผู้ใช้งานจริงๆแล้วก็เห็นผลจริงนะคะก็แนะนำเลยค่ะ
ขอบคุณคุณเอื้อยมากนะคะสำหรับการแบ่งปันผลลัพธ์นะคะ เพื่อให้กับผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ยังรังเลสงสัยว่าเอ๊ะทานแล้วจะดีจริงไม่ดีจริงนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเอื้อยมากๆนะคะ